อันเดียวไม่เอา
หาของใน Amazon นะคะ ซื้อครีมกบผมให้คุณแม่ดานะคะ
อันนี้เบอร์ยังไม่ใช่ต้องหาเบอร์
ลูกสาวซื้อให้หมดเลย
หัวจะโหลดเท้า
โทรศัพท์ก็ซื้อ
หัวจะโหลดเท้าใช่ไหม
iPhone สิบสี่ ก็ซื้อค่ะ พาไปเที่ยวก็พาไปนะคะ
อืม
ไปเกาะคาทาลีนานะคะ เดี๋ยวจะไปทะเลสาบทาโฮอยู่อเมริกาโอ้ไม่ใช่อเมริกา
โอ้
แคลิฟอร์เนียเหนือค่ะ
ไปอีกแล้ว
ทำอะไรคะไวน์ก็ซื้อให้ค่ะ
เออซื้อให้หมดแหละ
ถั่วก็ซื้อให้ค่ะ
เออ ถั่วไปกระป๋องเนี่ย
ถั่วเป็นกระป๋อง
มันซื้อให้ได้ไงคะวันนี้ถูบ้านให้อีก
โอ้โหแม่นี้ลากขยะให้ลูกด้วยนะคะ
ใช่ลากขยะเอง
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม
ดูดฝุ่นถูบ้าน
่นี้มีบุญคุณอันใหญ่
ถ้ามีเด็กสงสัยลกลุงลังกว่านี้อีก
หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล
ดูละครมันไม่รู้เรื่องอ่ะ
แม่เราเฝ้าโอและเฮ กล่อมลูกน้อยนอนเปลมิห่างหันเห ไป จนไกล
เออ เออนั่นหมดใช่ไหมมีแต่นี้ครับ
แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอม
อืม
แม่เฝ้าหอม ของลูกแต่หลัง
เดี๋ยวมันอัดใครนะไม่เอาอย่ามาถ่ายแม่นะ
เมื่อดังดวงใจ เติบโต
เดี๋ยวพอได้แล้วแม่ดูละครไม่รู้เรื่องเลยเธอนี่ปิดกันนะ
และจน ใหญ่ นี่แหละนะ
เหนื่อยเนอะ
อะไรไม่ใช่ใครนะเอาขอน้ำนมอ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 ม
มาถ่ายใครนะเดี๋ยวโดนนะมาถ่ายแม่ลงเดี๋ยวโดน